ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ กองปราบนำกำลังเข้าจับกุมนุคนสนิททนายตั้มและแฟนสาว ความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงจากกรณีโกงเงิน สามสิบเก้า ล้านเจ๊อ้อย หลังพบหลักฐานเป็นผู้ไปถอนเงินสดจำนวน สามสิบเก้า ล้านบาท จากธนาคารในห้างสรรพสินค้าชื่อดังแห่งหนึ่ง ย่านห้าแยกลาดพร้าว รวมถึงพบว่ามีการปั้นแต่งพยานหลักฐานโดยการเข้าแจ้งความลงบันทึกประจำวันเกี่ยวกับเรื่องที่ถูกดูดเงินจากบัญชีบิตคอยน์เพื่อใช้เป็นหลักฐานตบตาหลอกเจ๊อ้อยให้หลงเชื่อตายใจจนนำไปสู่การออกหมายจับพร้อมอายัดรถหรูสองคันคือเบนซ์และเฟอร์รารี่ที่เชื่อว่าน่าจะได้มาจากการกระทำผิด ตำรวจสภ.บางละมุงรับแจ้งเหตุมีคนคลุ้มคลั่งทำลายข้าวของและเผารถจนได้รับความเสียหายจึงรุดไปที่เกิดเหตุพบเจ้าหน้าที่และชาวบ้านช่วยกันดับไฟจากรถกระบะที่ยังมีกลุ่มควันโชยคละคลุ้งรถเสียหายทั้งคันกำแพงบ้านพัดลมและทรัพย์สินภายในบ้านเสียหายทั้งหมดส่วนผู้ก่อเหตุเป็นลูกชายของผู้แจ้งหลบหนีไปเจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งไล่ล่าจับกุมมาดำเนินคดีโดยแม่ของผู้ก่อเหตุเล่าว่าผู้ก่อเหตุเป็นลูกชายที่รักมากอยากได้อะไรก็หาซื้อให้แต่หลงผิดติดยาเสพติดถึงขั้นคลุ้มคลั่งเสียสติก่อนเกิดเหตุออกตามหาเหรียญรัชกาลที่ห้าซึ่งไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรเมื่อไม่มีใครหาได้เจ้าตัวก็มาทุบทำลายข้าวของภายในบ้านด่าทอขู่ฆ่าพ่อแม่ลูกเมียตนเองทนไม่ไหวจึงเดินทางไปแจ้งความแต่ระหว่างทางที่จะไปแจ้งความลูกชายก่อเหตุใช้น้ำมันราดรถยนต์กระบะชุ่มไปทั้งคันแล้วจุดไฟเผาซึ่งหากปล่อยเอาไว้ก็จะต้องเกิดเหตุร้ายและความไม่ปลอดภัยกับครอบครัวและประชาชนในละแวกใกล้เคียง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายใน Walking Street พัทยาใต้และซอยเพชรตระกูลมีกลุ่มคนต่างด้าวคล้ายชาวเวียดนามอุ้มลูกตั้งแต่แรกเกิดจนถึงประมาณเจ็ดขวบออกเดินรบเร้านักท่องเที่ยวเพื่อที่จะขายสินค้าบางรายมีพฤติกรรมหากนักท่องเที่ยวไม่ยอมซื้อก็แสดงท่าทีไม่พอใจต่อว่าด่าทอด้วยโดยใช้เด็กเข้าไปพูดคุยออดอ้อนให้เกิดความสงสารบางคนตกหลุมพรางซื้อของบางคนสงสารเด็กหยิบเงินให้โดยไม่รับสินค้าไปขณะที่ต่างชาติบางรายสังเกตเห็นว่าถูกบันทึกวิดีโอก็มีสีหน้าไม่พอใจต่อว่าผู้สื่อข่าวและหนีไปขายที่อื่นโดยไม่มีความเกรงกลัวกฎหมายซึ่งเหตุการณ์นี้ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวของเมืองพัทยาเป็นอย่างมาก ฮือฮาเบลล่าลานีร่วมขบวนแห่เปิดงานนมัสการหลวงพ่อโสธรบวงสรวงเปิดงานนมัสการหลวงพ่อโสธรสุดยิ่งใหญ่ด้วยไข่ไก่ลงยัน เก้าแสนเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ฟองและผลิตภัณฑ์ของดีเมืองแปดริ้วก่อนที่จะลั่นฆ้องเปิดงานปล่อยขบวนแห่องค์หลวงพ่อพุทธโสธรประพรมน้ำพระพุทธมนต์ไปทั่วเมืองแปดริ้วโดยมีรถขบวนบุพชาติและขบวนการแสดงของสถานศึกษาและหน่วยงานต่างๆเข้าร่วมขบวนแห่เป็นจำนวนมากประชาชนต่างตั้งโต๊ะหมู่บูชารอรับขบวนทั้งสองข้างทางไฮไลท์สุดเด็ดของงานปีนี้ก็คือนางเอกละครชื่อดังเบลล่ารานีเข้าร่วมในขบวนแห่ด้วยชาวบ้านเล่าว่าในปีพ.ศ. สองพั พันสี่ร้อยสามสิบสาม ประสบภัยข้าวยากหมากแพง ฝนแล้ง ข้าวและผลหมากรากไม้ไม่ได้ผล แถมเกิดโรคระบาด ผู้คนและสัตว์เลี้ยงล้มตายเป็นจำนวนมาก จึงพากันไปบนบานหลวงพ่อให้ช่วย และฝนก็ตกลงมา พาให้ประชาชนเบิกบาน แผ่นดินชุ่มชื้น โรคภัยไข้เจ็บก็หายเป็นปลิดทิ้ง ชาวบ้านชาวเมืองจึงร่วมกันจัดงานฉลอง สมโภชหลวงพ่อครั้งยิ่งใหญ่เพื่อเป็นการแก้บน จึงเกิดเป็นงานนมัสการหลวงพ่อโสธร และงานประจำปีที่มีการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ของจังหวัด ชาวบางพลีใหญ่กลางจัดพิธีบวงสรวงและพิธีห่มผ้าองค์พระสมเด็จศากยมุนีสุเมธบพิตร ณ วัดบางพลีใหญ่กลาง โดยมีพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมในพิธีคับคั่ง โดยพระครูประหลัดสุวัฒนศิลคุณเจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง พร้อมคณะไวยาวัจกร กรรมการวัด ข้าราชการ พ่อค้าประชาชน ร่วมประกอบพิธีบวงสรวงและพิธีห่มผ้าองค์พระสมเด็จศากยมุนีสุเมธบพิตร พร้อมทั้งเปิดให้ประชาชนร่วมเขียนชื่อบนผ้าแดง และร่วมพิธีห่มผ้าองค์พระสมเด็จศากยมุนีสุเมธบพิตร ซึ่งเป็นองค์พระนอนขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ประดิษฐานอยู่ที่วัดบางพลีใหญ่กลางมาเป็นเวลายาวนาน บรรยากาศเช้าตรู่วันนี้ที่จังหวัดลำปางสายหมอกจากธรรมชาติเข้ามาปกคลุมในหลายพื้นที่ของอำเภอเมือง เหมือนกับละอองน้ำฝนขนาดเล็กที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ถือว่าเป็นสายหมอกหนาวที่ปกคลุมหนาจัดในช่วงฤดูหนาวปีนี้ ทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ผู้ใช้รถใช้ถนนก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการสัญจร โดยเฉพาะถนนที่มีระยะทางตรงที่ยาวขึ้นและลงเขา ก็ต้องใช้ความระมัดระวังมากขึ้นเป็นพิเศษ ส่วนประชาชนก็เริ่มนำเอาเสื้อกันหนาวมาสวมใส่กันแล้ว อุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ที่อำเภอเถิน ยี่สิบจุดสาม องศาเซลเซียส ส่วนในเขตเมืองลำปางวัดได้ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ คิดจะผลิตเสื้อพิมพ์ลาย พิมพ์งาน ดี ที เอฟ ดี เอฟ ที ชุดกีฬาเสื้อทีม เสื้อองค์กร ติดต่อสอบถาม ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก ห้า หก ศูนย์ สั่งด่วนทำเร็วต้องยอดมงคลสปอร์ต ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ